กว่า สามสิบ ปีที่ศูนย์การค้ากาดสวนแก้วจังหวัดเชียงใหม่ได้เปิดให้บริการครับ วันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายที่จะเปิดให้ผู้ใช้บริการสามารถเข้าไปซื้อของได้ก่อนที่จะปิดชั่วคราวตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป และนี่คือภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นวันนี้ณสถานที่แห่งความทรงจำของใครหลายๆคนครับ ชาวเชียงใหม่และนักท่องเที่ยวทยอยเดินทางไปที่ศูนย์การค้ากาดสวนแก้วอำเภอเมืองเชียงใหม่ บางส่วนก็จะถ่ายรูปบริเวณหน้าห้างเพื่อเก็บไว้เป็นที่ระลึก แล้วก็ความทรงจำแม้ว่าวันนี้จะมีฝนตกโปรยปลายลงมา เนื่องจากเป็นวันสุดท้ายของการเปิดให้บริการกับประชาชนของศูนย์การค้าแห่งนี้ จากนั้นก็จะปิดชั่วคราวตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้เป็นต้นไปครับ ส่วนภายในศูนย์การค้าก็จะมีประชาชนเข้าไปท่องเที่ยวและซื้อของตอนนี้ลดราคากัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ สอบถามชาวเชียงใหม่หลายคนบอกว่ารู้สึกใจหายครับ เพราะว่าคลุกคลีแล้วก็มาใช้บริการห้างแห่งนี้ตั้งแต่ยังเด็กๆ แต่ก็เข้าใจถึงสถานการณ์ เพราะไม่สามารถแบกรับค่าใช้จ่ายได้อีกต่อไป และยังคาดหวังว่าในอนาคตจะกลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่ง
ก็ขอ ก็ขอแบบอย่างน้อยๆขอเข้ามาสักทีนึงเนี่ย
ครับ
แต่เรา ก็เดี๋ยวก็จะมีเพื่อนทยอยตามกันมาทีหลังค่ะ
อา
เพราะว่าตอนเนี้ยก็คืออย่างน้อยๆวันสุดท้ายแล้วก็ใจหายค่ะจริงๆคือคนเชียงใหม่จริงๆจะใจหายมากนะคะ
ครับ
ใจหายจริงๆค่ะไม่คิดเลยว่าเขาจะปิดตัวลง ทุกอย่างจะมีรวมอยู่ตรงนี้หมดเลยค่ะที่เราอยากได้อะ
ครับ อืม ในอนาคตเราคาดหวังที่เขาจะกลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่งไหมครับ?
คิดว่าเขาต้องกลับมาเปิดได้นะคะ
อืม
รู้สึกแบบจริงๆว่าอยากให้เขากลับมาเปิด
สำหรับศูนย์การค้าอุทยานกาดสวนแก้วจังหวัดเชียงใหม่เป็นห้างสรรพสินค้าชื่อดังก่อตั้งขึ้นเป็นแห่งแรกๆของเชียงใหม่ครับ เปิดให้บริการมายาวนานกว่า สามสิบ ปี เหตุผลที่ต้องปิดห้างมีการประกาศออกมาก่อนหน้านี้ถึงสาเหตุครับว่าจากปัญหาการระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ยืดเยื้อต่อเนื่อง กระทบกับรายได้ของศูนย์การค้า แล้วก็ไปต่อไม่ไหว จึงมีความจำเป็นต้องหยุดการดำเนินกิจการชั่วคราวไปก่อนตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปครับ